กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> จะบอกว่าอะไรรู้เปล่า
อะไร
เจ็บไม่จำ
<laughs>
<laughs> ก็เรียกว่าอะไรนะไม่พอนะ
มาอีก
ของมันต้องมีอีก
ของมันต้องมีมัน
แล้วดูเราใส่เสื้ออย่างนี้
โปเกมอนไม่ได้มีแค่ชุดสองชุดมันมีหลายชุด
ใช่ อ่า
เราก็ทำกันจนเละเทะกันไปหมดแล้ว
ใช่
ตอนก็อย่างที่บอกครับไอ้คนข้างหลังตากล้องเขาชอบแบบเฮ้ยพี่มีชุดนี้ชุด
เออ
เอาอีกหน้าเอา
นี้ต้อง
เฮ้ยมัน
อีกหน้า
เอาอีกหน่อย
มันมีอีกต้องลอง
ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่งั้นมันทำเด็กไม่ได้
เออ
เอ้าต้องต้องมีทำเด็กด้วยไหม
อ๋อ ใช่ใช่
ใช่มันต้องทำเด็กไม่ได้เขาก็เลยบอก
งั้นสู้คนอื่นเขาไม่ได้หลิน
โอ
เออ้
เออ
อ่าเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเปิดชุดอะไรครับน้องเลน
Sword and Shield ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะเป็นเทพ
ใช่มีสองกล่องด้วยนะ
ใช่อันนี้ชุดนี้ชุดนี้รู้จักครับไม่ต้องห่วงเพราะอะไรป่ะซอชิล
โอ้ยมีสองสองรูปแบบ
อ่า
ทำไม
ซื้อเกมมายังไม่เล่นเลย
ภาคหลักยังไม่ได้เล่นเลยจริง
อ๋อ เออเออใช่ยังไม่ได้แกะกล่องเลย
<laughs> ซื้อซื้อเกม
ใครใครอยากซื้อบอกได้นะ
ซื้อต่อได้
คือที่ไม่เล่นเพราะอะไรรู้เปล่า
อ่าขอสำหรับพี่โบ้คืออะไร
ถ้าเล่นแล้วมันติด
เออเหมือนกันคือกลัวติด
กลัวติดก็เลยเออไม่เล่น
เออ ไม่เล่นดีกว่าแล้วซื้อมาทำไมวะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราวันนี้ไปเปิดชุดอะไรเดี๋ยวเราไปถามดูเจ้าของร้านว่าเป็นไงไป
อ่าไปไปดูกันไป ไป
ไปค่ะ
อ่าวันนี้มากันอีกแล้วครับ จากความแบบเจ็บไม่จำอ่าวันนี้วันนี้แนะนำอะไรครับ
อยากจะประกอบเด็กเพิ่ม
อ่ะอยากจะหาของเพิ่มนะ เราเล่นไปย้อนหลังแล้ว ขอแนะนำนะครับ เป็นชุดหลักนะครับของ generation ใหม่นะครับผม ซึ่งก็คือ Sword and Shield นะครับผม อ่า
เก่งมากมาก
ครับผมก็จะแบ่งเป็นเซต A กับเซต B นะครับ ซึ่ง Sword and Shield เนี่ยมันเป็นการเปิดตัวโปเกมอน generation ใหม่ เรียกว่าโปเกมอน V นะครับผม เราจะมีโปเกมอนตัวเก่า แล้วก็ generation ใหม่ๆ จากกาล่าจากเกม หรือจากการ์ตูนที่คนรู้จักกันนะครับ อย่างเช่นซาเชียนซามาเซนตาซึ่งเป็นสุดยอด meta game เลยนะครับผมจนถึงปัจจุบันเลย อีกบล็อกหนึ่งนะก็จะเป็น starter สามตัวนะครับผมที่ทุกๆคนชอบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอสเบิร์นะครับผมอินทีเลียนแล้วก็กอริลันดาครับผม
โอ้อันนี้ไฮไลท์ตัวไหนครับ
อ่า อ่าไฮไลท์ก่อนนะครับบล็อก A นะครับผมตัวปกเลยครับผมซาเชียนกับซามาเซนตาซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมีรูปแบบ เอส อาร์ กับ ยู อาร์ พิเศษ ซึ่งเป็นสีทอง
โอ
อ่า
นะเปิดมา
นอกจาก
้
ทองทองนี่
จะเก่งแล้ว
รวยแน่ๆ
ใช่รวยด้วย
รวยรวยอีกแล้วเหรอลิ้น
เน้นเขาเน้นเก่ง
ครับผม เพราะฉะนั้นเล่นได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีราคาที่สูงมากๆด้วยนะครับผม
ช่องทางช่องทาง
อืม
ส่วนอันนี้เนี่ยมีตัวเล่นมากมายเลย starter สามตัวเนี่ยไม่ในรูปแบบของ V หรือรูปแบบตัวธรรมดาเนี่ยเก่งทุกตัวเลยนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังมีให้เราลุ้นนะครับ
เก่งทุกตัว
เอส อาร์ ในบล็อกนี้ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งบอสแมรี่หรือว่าควิกบอลทอง ซึ่งแพงยิ่งกว่าตัวนี้อีก
โอ
อ่า
โอ้้โหตาหลินนี่ลุกวาวแล้ว
เราจะรวย
รวยรวย
<laughs> อ่า
ก่อนเราจะรวยครับชุดนี้เราสามารถซื้อได้ที่ไหนครับถ้าเราจะรวย
อ่ะก็มาซื้อได้นะครับที่ร้าน Nx Gallery นะครับผมอยู่ลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด นะครับ ใครไม่สะดวกมาเข้า Shopee ได้นะครับ search ค้นหานะครับร้าน Nx Gallery นะครับผม
บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณเปิดแล้วคุณจะรวยแต่ก่อนหน้านั้นเรายังไม่รวยอย่างที่เราเห็น <laughs> โอเคเดี๋ยว เรากลับไปที่บ้านเปิดดูว่าได้อะไรกันไป
เย
มาแล้ว
กลับมาแล้วครับ กับร้าน Nx Gallery
อุ้ย
วันนี้เราจะรวยไหมครับน้องหลิน
รวย
รวย
มาอ่ะอยากจะรวยไม่รวยอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด
ท่อง
แกะชิ้นไหนก่อน
เซต เราแกะเซต B ก่อนหาเทรนเนอร์ก่อน
เซตบีนะโอเค
อ่า
อ่ะ
ไปรวย
ก็คือถ้าเกิดได้ตามรูปก็คือเราจะรวย
เราจะรวย
รวย
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นเทรนเนอร์หลิน
อ๋อเทรนเนอร์
ที่เด่นๆบล็อกนี้จะเป็นเทรนเนอร์
หลินตัดให้พี่หน่อยสิต้องเป็นเทรนเนอร์เท่านั้นนะ
อย่างนี้เหรอเรียกว่าเทรนเนอร์ใช่ป่ะอย่างนี้
เออแบบแต่มันต้องเป็นอีก art หนึ่ง
อ๋อ art อย่างนี้คือไม่มีอะไร
พิเศษอ่ะ
เป็น art พิเศษอ่ะ
อ๋อ art อย่างนี้คือคือทิ้งได้เลยนะ
ก็ก็เอามาเล่นได้อยู่ทิ้งทำไม
โห
ไม่มีเงาเงาเงาเลยหลินเปิดยังไงหลินระวังการ์ดจะดีอย่างนั้น
ระวังการ์ดใจเย็น
โอเคโอเคโอเค
ดีไปแปะแปะแปะโอ้โหสงสาร
เอ้ยอันนั้นก็เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยดี
บอร์ด
อันไหนดี
อันนี้ดีเหรอ
แต่ว่าถ้าเป็นอีก
นายนะ
art หนึ่งอ่ะดี
ต้องเป็น art art พิเศษเนี่ยตัวนี้
คำสั่งของบอสอะเกือบดีแล้ว
ใช่ต้องเท่าไหร่นะ
อันนี้คือดีอะตัวนี้ดีป่ะ
ก็ใช้เล่นนะดี
ใช้เล่นได้เอ้ยแต่มันก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่นะขอบอยู่
เออมันขอบ
ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ art พิเศษเท่าไหร่นะภูมิ
สองพันได้
สองพันเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหต้องเจอหน้าแบบนี้ใช่ป่ะ
โอ้ย
แต่เป็น art พิเศษ
ไม่แต่ต้องเป็น art พิเศษเฮ้ยนั่นหลินได้ขอบอ่ะ
โอ้โหหลินเร็วจัง
ป๊ะ
เพราะ
เอ้ย
มาครีดิโอเคดิโอป่ะ
เคดิโอ
อ่า อ่า
โอ
การ์ดวีการ์ด้วี
วีเฉยๆโอเคโอเคเอามาแล้ว
ดูเลทดูเลท
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ดำ ดำ
เปิดมาเป็น
ดำ ดำ ดำดำดำปึ๊บ
ดับมันก็ไม่ได้ เอสเบอร์
โอ้ยเบอร์น่ะตัว
วี
เออเอ้ยโอ
มัน
โอเค
เคนะทำเด็กไฟได้
อ้าวขอบอีกแล้วเว้ย
อื้อหือ
อ้าววีลาพาสโอ
โอ้ลาปาลาปา
้ลาปาลาปา
อุ้ยน่ารักตัวนี้ถึงชอบนะ
ตัวนี้พี่บอลก็ชอบ
อืมเอาไว้เอาไว้ข้ามทะเล
น่ารักดีอ่ะ เออ
บอลมาอีกแล้วว่ะ
อ่ะ
เงางิกเลยอ่ะ
เปิดมาเลย
พี่โบขอเทรนเนอร์
เทนเดอร์
สวยๆเปิดสิ
โอ้โหไม่ใช่ละไฟ
อ่าวี
อ่ะ
โอ
โคทร้อย
จบ
เต่าน้อย
เฮ้ย
จบ
พิเศษปะ
จบแล้ว
ไหนไหน เอส อาร์ เรียบร้อย
เอสอาร์
เอส อาร์
จบแล้ว
แล้วไม่มีทางได้
เรียบร้อย
เอส อาร์ อีกเหรอ
ไม่แน่อาจจะหลุด
ไม่มี
rate เปล่ามีหลุด rate ไหม
หลุดเลทไม่มันไม่น่าหลุดขนาดนั้นน่ะ
ไม่ไม่น่ามีหลุดเลยนะ ถ้า เอส อาร์ ออกก็คือจบแล้ว
อะไรอ่ะ
อ้าวแม็กวีแม็ก
กะลีลันดา
วีแม็กวี
เออ
หลิน
แม็ก
ได้อยู่อันนี้
วีแม็ก
มารีบเปิดเถอะ
เฮ้อ
โอ้โหนี่เปิดไม่ได้อะไรเลย
มาขอบดำ
ขอบดำเป็นใคร
ไม่มีแล้วเทรนเนอร์ไม่มีเทรนเนอร์ไม่มี
ขอบดำเหมือนกัน
ปะโปะ อะอะ
เปิดมาเป็น
เออ V
แล้วพี่บอลอ่ะ
V
มี
ตัวอะไร
วี
เท่ากับ
เท่ากัน
เนี่ย
ตัวอะไร
ยามิลามิ
อืม
กาดาดาริน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟ้าฟ้าว่ะบอล
ไหนวะ
คือ
เจ็ดเกฟ้าว่ะฟ้าว่ะมา
V Max ป่ะ
มา
รีแม็กแน่เลยอะ
อ่
อื
โอ้
า
มสีดำ
วีแม็ก
ดูทำท่าดิ
อ่าอินเทอร์เลียนนะครับ สรุปบล็อกก่อนนะครับ ก็
นี่แค่บล็อกแรกเองนะเนี่ย
โอเคเราได้ VMAX สองใบตาม rate นะครับ แล้วเราได้
อ่ะ
V หนึ่ง สอง
ใช่
สาม สี่ ห้า ก็เรียกได้ว่าตาม
ห้า
rate อยู่นะ แล้วเราได้เป็น
แล้วก็
เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับ
อ่า
อ่า
<laughs> ไปกันต่อเถอะบอล
อ่า
ก็ตาม rate เลยครับ
แก้เขินแก้เขินพี่โบรีบเปิดเร็ว
ที่เขาดูเราเนี่ยเขาดูความชิบหายเราใช่ป่ะ
ใช่แหละน่าจะดูแบบเพลิน
แบบไม่แบบไม่ดูว่าเออพี่โบ้โชคดีไอไออันโชคดีนี่คนดูน้อยน้อยแต่อันที่มันชิบหายเนี่ยคนดูกันเยอะเยอะ
ถามจริง
เอาจริงกูดูแลแล้วดีๆไม่ค่อยดูกันหรอกดูความชิบหายกัน
ๆมา เปิดเลยนะ
สองบล็อกสอง
เออ พี่เปิดทีละซองอะเปิดแล้วตัดเอา
มีแบบหลายๆซองไปเลยจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันเปิด
เอาไว้มา
เออเออ
ดำดำ
เอ้ย อะไรวะ
เอาแต่แรกเลย
จบจบกันไปจบจบกันไป
โอ้วีเซเลบี้
เซเลบี้ทำไมเซเลบี้
วีวีวี
ว้าว
มีกันเยอะวะ
เออ หลายบล็อกเลยเนาะ
เออดูแบบหลายบล็อกนะ
แต่ว่ามันมันน่าจะแบบว่า skill มันคนละอย่างกันอะ
มันใช่ไม่ใช่บางที feel คนละอย่าง
อ่า แค่ S Burn
ใครชวนเข้าวงการวะกูจะหักเงินเดือนคนแรกเลย
เอ้ยโอ้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อะไร
เปิดมาอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องลุ้นปุ๊บ
ดึงเลย S Burn V
อ๋อเอสเบอร์เอสเบอร์
เอสเบิร์น
เย
โอ้โห
ได้อยู่
วีนี่มีแล้วใช่ป่ะบอกที่แล้วมีฮะ
มีแล้วมีแล้วมาไป
มีแล้วครับ
อุ้ยจักรยานสีแดง้
เฮ ย
โอเค
เอ้ยเปิดมาเป็น
เฮ้ยเปิดนี้ระวังหน่อย
ปุ๊บ โอ้ S Burn V Max เย
เอสเบอร์มีแม็ก
อืม
ก็เอามาต่อได้เลยนะ
ใช่ ต่อตัวนี้ได้เลย
ได้หลินได้แมรี่
อ๋อแมรี่โอ้ยอันนี้ก็อีกใบหนึ่งที่ถ้าถ้าแบบว่าได้ art พิเศษแล้วจะแพง
เออเออเนี่ยใบใบนี้ อีกอัน
เนี่ยนะแมรี่
จริงๆแค่ใบนี้มันก็ใบละร้อยนะ
โอ
เฮ้ยจริงดิโอ้
้
อืมแต่ถ้าเป็น art พิเศษก็
แต่จะเริ่มบล็อกบล็อกเท่าไหร่พันสี่
ไม่เป็นไรเราเรามีหลายใบไง
โอ้
บล็อกหนึ่งเห็นได้ใบเดียวเอง อ่ะ
เงา
เปิดมา
อุ๊ส
โอ้ V Max
วีแม็ก
อะไรเนี่ย
อาร์ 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 อาร์อาร์
คาเมเนโล
ว้า
อาร์ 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 อาร์อาร์วีแม็กน่าจะหมดแล้วมั้ง
คาเมเนโลครับ
โอ้ย
สองตัว
น้องอีวุย
หมดแล้ว V Max อ่ะ ต่อไปเราลุ้นแล้ว
เงาอีกแล้วเงาอีกแล้วเงา
โอ้วีวีวี
อ่า โอ้นี่มันมาต่อต่อกันเลยอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ
มี เออมันมันมาต่อกันเลย
อ่า คาเมเนโลนะครับ ก็เป็น V กับ V Max นะครับ
เออเอามาใช้งานได้เลย
เอามาด้วยของหลิงนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาของหลิง
เฮ้ยเฮ้ย
เงา
ก่อนเอาของหลิงก่อนหนึ่งสองโป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อวาตา
อุ้ยน้องฟูฟู
ชิรากิ เอ้ย ชิรากะนะครับ V
วิชา วิชา
มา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 
อ่า
พี่โบ
เปิดมา
ดู
เฮ้ย
เป็น
มันวิ่งวิ่งเว้ย
ดึงเลย
โอ้ เอสเบิร์น
S Burn S R
เอสอาร์
พี่พงษ์เปิดให้มันได้ดีๆหน่อยดิ
โอ้
พี่โบอีกแล้ว
จบแล้วบล็อกนี้หมดแล้วนะครับ
นี่หลินได้พี่บองด้วย
พี่โบอีกแล้ว
โอ้โออีวูอีวูยสัมผัสแห่งวิวัฒนาการ
เงียบเงา
เออว่า
หมดยังเกลี้ยง
สงสัยไม่มีอะไรแล้วเออมีอยู่มี
อ่ามาเดี๋ยวสรุปให้ฟังมา
โอ้อ่ะ
อ๋อ V โอเค
โอเคยังได้อยู่
ใครครับวี
ใบ
ไวบลู
บูลู
ไบรบล
พัฒนามาจากไอ้แกะบูดู
ู อ่ะบอลลาบรอบไปรวบไป
แกะนั้น แกะที่กลม
อืม
อ่ะสรุป บล็อกนี้เป็นไงบอม
อ่ะโอเคเราได้ V นะครับหนึ่งสอง
ๆฮะ
สาม สี่ห้าเป๊ะนะครับแล้วก็ V Max สองใบนะครับแล้วก็ได้เป็น
เอสอาร์
เอส อาร์ ใบหนึ่งตามสูตรอ่ะบล็อกต่อไปครับนี่
อ่ะเดี๋ยว
Sword Shield นะครับตัวหน้ากล่องเป็นอะไรนะซอสกับชิล
ซาเชียนกับซามาเซน
อืม
ซาเชียนกับซามาเซนต้านะครับ
ต้า
อ่า
ดูง่ายนะครับตัวไหนซอสไหนชิวนะตัวไหนเป็นโล่ตัวไหนเป็นดาบนะถ้าน้องดูไม่เป็นก็พี่ไม่รู้พูดยังไงละ
อ่ะโอ้
เปิดมา โอ้ยวิบวับ
โอ้
อะไรหาตัวหน้าปกใช่ไหม
เว้ย
ใช่หาโฟต้าปกเท่านั้น
ตัวหน้าปก หน้าปกหน้าปกหน้าปก
อาร์ตพิเศษหน้าปกเท่าไหร่นะ
ตัวถ้าตัวดาบแค่ V ธรรมดาก็ห้าร้อยแล้ว
สามหมื่น อ้าว
อ้าวดาบ
อ๋อ
เอส อาร์
ก็น่าจะยิ่งแพงขึ้น
โอ้เปิดมาจัดไป ช้าจริงๆพวกนี้
ดาบดาบ
อะไรวะ
อ่า พอเตส เป็นกาน้ำ
อ่า
ทำไมเราไม่ได้อะไรดีๆวะ เราอยากรู้ว่าเราต้องหาต้นเหตุแล้วใครพามาเข้าวงการนี้
เฮ้ยมาเว้ย
เฮ้ยของหลินมาเหมือนกัน
งั้นมาหนึ่ง
มา
สองเอาเลยไหม
หนึ่งสอง
เอาเลย
อึ๊บ V Max
อึ๊ บ เอ้ยหูหลินได้วี
โอ้ย
เฮ้ยมันได้เอสอาร์
เฉยๆว่ะ
เหรอ
V Max
พี่บอลได้ V Max หลินได้
แล้วเลทแหละเลทเลย
เรียนอะไร
R R R กับ R R แลแล
เอาโอเคเขียว
แลแลทิปเปิลแล
โอ้
ใจไม่ดี
เซลินเดอร์ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งใจไม่ดี
ใจไม่ดี
เพิ่งแค่ V Max เฉยๆ
ใจไม่ดี
ใจกูไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย ไอ้มาเว้ยดำดำ
ไป
อืม
ปับปับมา
เป็น
มา
อ๋อ
อืม V
ตัวอะไรวะ
พัสวันหมาไอหมาปะ
นั้นหมาสายฟ้าเหรอ
อ๋อไอ ไอตัวพัฒนามาจากไอวันบาจิอ่ะ
อ่าวันปฏิที่หมาตุดตูดอ่ะ
เออ
แบบเป็นปึกเลยเหรอ
ไอ้มาเว้ยดำดำ ดำดำ
ซาซา
เปิดมา
ซาเชียนไหม
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
มาแต่ว่า V เฉยๆซาเมต้า
เฮ้ยแต่ก็รวย
ถือว่าโอเคใช่ไหม
โอเคอยู่นะ
แต่ต้องถ้าเกิดได้อาร์ตพิเศษก็จะโอเคกว่านี้
ถ้าถ้าได้ดาบก็ดีกว่า
ได้โลแล้วต้อง
มีดาบ
บอลมา
ได้ดาบ
ดาบไหม
ใส่ใส่แล้ว
ดาบไหมดาบ
เฮ้ย อะไรวะใส่ไม่เอาดีวะ
นี่
หนึ่งสองสาม
อึ๊บ
เปิดมา
เฮ้ย
เปิดดิ
สายฟ้าเอ้ย
โอ้โห
โอ้ยได้น้อง
plus one V
นักนัก
โอ้โห
เอาเอา
สั่นเลยพี่โบสั่นเลย
มือพี่โบ้อีกแล้ว
โอ้โห plus one V กับ plus one ธรรมดานะครับ
อะไรก็ไม่รู้กูมาไว้ก่อน
มนุษย์ธาตุอะมุมมุม
พัดพัด
เฮ้ยความหวังความหวัง
ท่านเด็กวัดท่านเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
วี Max
วีแม็ก
V Max จบแล้ว
จบแล้วบล็อกนี้ไปเลิกกลับบ้าน
อะไรนะอ่า
มือพี่โป้
อิชิเฮจินนะครับ
มือพี่โบ้อะ
ไหนๆจะเปิดอีกบล็อกหนึ่งนะเราควรจะต้องหาคนผิดปะ
เอางั้นเหรอ
คนรับผิดอะที่แบบแม่งชวนเราอะพี่โบเราควรจะต้องมาเปิดอันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวน้องเขาต้องไปแข่ง
ใช่
มันก็ต้องเอาน้องเขาไปแข่งอยู่ดีนะ
ใช่เราให้น้องเขาไปแข่งไหม
ใช่เราให้เขารับผิดโดยการให้เขาไปแข่ง
ถ้าไม่แข่งแล้วถึงไม่งั้นก็หักเงินเดือนไปเราไม่ได้อะไร
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วน้องน้องเขาต้องไปแข่งอยู่แล้ว
เอองั้นก็ต้องไปแข่งพอหมดโควิดได้ไปแข่งเลยไปออกทัวร์นาเมนต์
อ่ะมาเดี๋ยวเราสรุปของบล็อกนี้กันนะครับอ่ะ V นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับตาม step นะครับ
ว้าว
แล้วก็
ว้าว
V Max นะครับสองตัว แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ เอส อาร์ หนึ่งตัวครับ สุดยอดไปเลย
ทุกใบพี่โบ้เปิด
อ่ะมา
เจ๊งก็เจ๊งกันไปเลย ไม่ได้ก็เดี๋ยวให้น้องเขาที่เชียร์ให้เล่นอ่ะให้ไปแข่ง เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
อะไรมา
เฮ้ยมาเว้ยมา
เข้ากล้องก่อน
มาก่อนเว้ย น้องหิวหิว
มอเปโก
โอเค
น้องหิวหิว
มอเปโกะ
มอร์เปโก
มอรุเปโกะไปล่างสองป่ะ
น่ะตัวนี้เนี่ยพี่บอลไงหิวหิวอ่ะของหมิงมาแล้วเหมือนกัน
ไหน
ไหน
อ่าหนึ่งสองสาม
ไหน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 
โอ้ยน้องเหมือนกันห่วงใยความสามารถ
อ๋อ รอบนี้น่ารักจังเลย
พี่ลองลุ้นท่าก่อนดิตรงมุมซ้ายอ่ะไอ้มุมเนี่ยมุม
มาอีก
มุมขวาบน
โบ้
เหล็กปะ
ไฟฟ้าโอ้
โอ้
น้องหิว
ล่างหนึ่ง
มอรุเปโกะล่าง
อะไรวะ
ล่างวีล่างวี
คู่กันเลยเว้ย
เริ่มหงุดหงิดละ
อ่าไหนไหนลอง
ลุ้นท่า
ธาตุธาตุอะไรนะธาตุเทียนนี่ธาตุหมากว่ะไม่ได้
ท่านเหล็กท่านเหล็ก
เอาใหม่เอาใหม่ต้องเป็นธาตุอะไรนะ
เหล็ก
ท่านเหล็ก
ธาตุเหล็กเนาะ
โอ้นี่แบบมาคู่กันเลยอ่ะโอ้ตายแล้วน่ารักเหลือเกิน อ๋อแค่ฝอย
มาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ลุ้นลุ้น มุมมุมมุมก่อนมุมขวาบน
งมก่อน
สีอะไรเหล็กปะ
เหล็กปะเหล็กเหล็ก
เหล็กปะ เหล็กเปิด
เหล็กดึงออกมาเป็น
แล้วโอ้
เปิดไม่ดีดี
เอ
ยนี่
้
ดี
โอ้
ยจี
แหละ
นี่แหละเออ
ซาเชียนครับ
นี่แหละ
เออนี่แหละที่เราหาแต่ถ้าเกิดได้ art พิเศษนี่สุดยอด เอสอาร์
อย่า
เนี่ยกูเห็นหลายบล็อกแล้วเนี่ยมันจะมาจาก V ก่อน
เฮ้ยอื้อหือ
เออแสดงว่านี่มันมามันมา
มาเดี๋ยวดูใครมา
มันมา
มาแน่ๆมาแน่
เชื่อพี่บอลมันมา เฮ้ย
เฮ้ยกูก็มาเว้ย
วันมุมมุมสิ
สายฟ้าว่ะ โห
ๆโหสายฟ้า
เปิดมา
สายฟ้าว่ะ
เป็นเป็น
เออ โอ้อุนิ
โอ้ น้อง
ระดับอะไรระดับอะไร
บาจิอุนิวีครับ
นี้
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ความมืด
เฮ้ยดึงเลย
เป็นโอ
โอ้ V Max โอเค
้
อ่
โชคดี
เหล็กกี่ใบวะเนี่ย
า
ยังยังแค่ V Max V Max ใบนี้ใบที่สองแล้ว
เอส อาร์ ยังไม่ออกใช่ไหม
ยังไม่ออกเลยเหรอ
ยังไม่ออกคิดเนี่ยเหลือแค่
มันก็เหลือเอสอาร์
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอสอาร์ แล้ว อ้าวเฮีย เอส อาร์ มาเลย มายา
แล้ว
โป๊ะ
โบ๊ะ
โอ้โห
นี่ไงกูบอกแล้วมันมันจะมาคู่กัน
โอ้มึงไม่น่าเลย
กูบอกแล้วมันจะมาคู่กันเห็นปะ
ไม่น่ามาก่อนเลย ติดกันเลยว่ะไอ้เหี้ย
เคยพูดอะไรผิดไหมจำไว้นะครับหนูๆมันอาจจะออกจาก V ตัวนี้แหละอันนี้มันออกมาจาก V Max อันนี้นี่เราจะเป็นซีรีส์ของโปเกมอนเนี่ยเราจะไปต่อป่ะพี่โบ
ไม่ไปต่อแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหวเปล่าไหวอยู่นะ
ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวเราสรุปบล็อกนี้ก่อนนะระหว่างที่พี่โบมึนๆนะเราได้
ไม่เป็นไร
V หนึ่ง สองสามสี่ห้าตามปกติเลยครับ
สองสามสี่ห้า
VMAX สองใบหนึ่งสองแล้วก็เป็น เอส อาร์ หนึ่งใบครับ
โอ้
โอ้ยังยังรู้สึกไม่ไม่เต็มอิ่มเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าให้เต็มอิ่มกว่านี้เลยแบบเป็นสิบบล็อกเลยไหมให้เต็มอิ่มเลยไหม
ก็ประมาณนึงเนาะอ่ะ
ไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกครับการลงทุนมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
ครับผม
สูง
ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมาสะสมแนะนำว่าไม่ควร
ไปซื้อตามใบดีกว่า
ไปซื้อใบๆเพราะนี่ก็หมดนี่ก็เกือบห้าพันกว่าแล้ว
ห้าพันกว่าเราไปซื้อใบดีๆได้เลยนะเนี่ยพี่โบ
เป็นเรื่องใบดีๆจบแล้วอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกครับการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าไปเล่นกับมันเลยนะ
สูง
คือคือถ้าซื้อเพื่อมาเล่นหาของเล่น
ครับผม ใช่ครับ
อันเนี้ยได้
อืม
นะครับแต่ถ้าอยากได้หาพิเศษเป็นใบๆแนะนำให้ซื้อดีกว่าเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เรทออกมันยากจริง
ใช่ใช่
นะ เพราะว่าจากจากมานี่คลิปที่สามแล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ยากมาก
เออไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้แต่ของเล่นแหละแต่มันก็
เออ
เออ
คือของใช้งานนะเป็นปึกๆเลย
เออเออถ้าของถ้าเอาไปเล่นนะตอนนี้จัดเด็กได้แล้วแต่ถ้าแบบ เออถ้าซื้อมาเก็บก็ไม่อยากเลยซื้อซื้อเป็นใบๆดีกว่านะ
ทำเด็กฟอยล์ปะ
ฮะ
อ่ะโอเคงั้นประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีครับบ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบาย
ย